สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็เด้อผมทนวันนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาครับผมทนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับผมทน ผมเลยพาน้องแวะมาที่วัดกับผมทนมาทำบุญไหว้พระครับผมทน นี่ได้โอกาสมาให้อาหารปลาด้วยครับผมทน เมื่อกี้น้องให้ไปห่อหนึ่งแล้วนะทุกคน คนผมบอกเลยว่าตัวใหญ่มาก
ให้ไก่
เฮ้ยไกลๆมันเนี่ย เฮ้ยมันเยอะมากจริงเลย โอ้โหดูดิ พระเจ้า อืม คนดูตัวใหญ่มาก ให้ทุกคนดูปลาหน่อยเร็ว
โอ้ไก่ไก่
อืม มันได้ไม่ครบคนหรอกเพราะว่าปลามันใหญ่ เยอะ กินเยอะเนาะกินเยอะ ไปนู่นเลย เยอะมาก
น้องปลาไปไกลๆดูฉันปลาไปไกลๆนู่น
นี่ทุกคนดูน้องอยากให้ปลาไป
ใหญ่มากเลย เยอะ
อู้
ดูห
เฮ้ยตรงูนู้นมันใหญ่จริงเหรอ
ใหญ่มากใช่ตัวใหญ่ๆมันอยู่นู่น
ตัวใหญ่มันอยู่อยู่ตรงกลาง
มันอยู่น้ำลึก
จริงด้วย
<laughs> หิว
โอ้โห
ตรงนี้ตัวเล็กๆ
อืม
ตัวเผือกไปไหนแล้วเมื่อกี้
ก่อนพักก่อน
ตัวเผือกตัวเผือกตัวเผือกนู่นตัวเผือก โย่มาอีกแล้ว ตัวเผือกยังไม่ได้กินเลยเธอ เฮ้ยสวยมาก
ไหน
ตัวเผือกมา เผือกน้องเผือกยึบยึบยึบโอ้โหไม่ได้
ฮึบ
ตัวเผือกไปแล้ว ตัวเผือกไปแล้ว เนี่ยตัวเผือกมาอีกแล้ว
ฮึบเฮ้ย
เย้ ตัวเผือกได้กินแล้วได้
ได้ไหม โอเค
ตัวเผือกได้กินแล้ว
นี่ผมทุกคน ผมไปซื้อไส้กรอก ที่ร้านไข่วัดที่วัดมีไส้กรอกขายด้วยผมทุกคนดีจัดมาสองไม้สามไม้กับฮอทดอกผมทุกคนกินไปแล้วผมทุกคน อืม อืม ทิ้งครับผมไส้กรอก เงาะ ครับผม
ทีนี้ยังไม่หมดเลยสูง
อืม
ฉันจะบี้บี้ก่อน
อืม
ฉันจะทำแบบนี้ค่อยๆโยน จะฉีกก่อนฉีกตรงนี้ มันจะได้ไม่ต้องไป
ใช่
บี้ตอนให้ เราจะได้กินเยอะๆ
ปลาหายหมดแล้ว
ไม่หายเดี๋ยวเราโยนลงไปมันก็มากิน
อืม อืม
บี้ก่อน
มันก็บี้ให้มันเละๆก่อนครับผมมันจะได้
เป็นชิ้นเล็กๆก่อน
กินได้ทุกคน
ทุกตัว
ใช่
นี่ <laughs> เรียกน้ำย่อยก่อน
อืม
น้อง มาแล้ว ว้าว มาเลย บุฟเฟ่ขนมเยี่ย บุฟเฟ่ขนม
ขนมบึ้มบึ้มครับผมทุกคนให้ปลาครับผม
บุฟเฟ่ขนมปังแม่
อืม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ปลาจะได้อิ่มๆครับผมทุกคน นี่ที่น้องจัดมา อีกแล้วจัดมาอีกสอง
ตรงนี้ ให้เยอะๆ
ให้ปลาได้กิน ดูกันไปเลยครับผมทุกคน
ตัวเผือกไม่มาแล้วตัวเผือก
อืมตัวเบือกเห็นอันเดียวเองเนาะ
มีตัวเดียว
ใช่ อืมทุกคน โอ้โหทุกคน
โอ้โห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 รุนแรงรุนแรงมาก
น้ำอย่างแรงเลยทุกคน
น้องหิวมาก
บรรยากาศดีมากครับผมทุกคน
โอ้ดูตัวใหญ่ๆอยู่นะเมื่อกี้ดู นู่นตัวใหญ่นู่น
อืมไปให้ตัวใหญ่หน่อยลึกๆโอ้
โอ้นี่ชิ้นใหญ่ตัวใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่ไปเลย
โอ้โหอยู่น้ำลึกก็เยอะ
อ้าวนกมาแล้วนกมาแล้ว
นกกินไหม
อ่ะลองให้ดู
มาให้นกกิน นกกินไหม
โยน
เหรอเย็นเหรอหนึ่งสอง
กิน
โอ้ใหญ่เกิน
เฮ้ยมันกินอยู่ที่รัก
โอ้ยตัวมันใหญ่เกินเธอ
เออ
<laughs> สงสารน้อง
ให้ตัวเล็กให้
เอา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 อันเล็กๆให้ เอาให้ใหญ่เกิน <laughs> กินอยู่แต่ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน อุ้ยมาแล้วตัวมาแล้ว มาตัวจุ๊บ
นั่นแหละโอ้โดนหัวเต็มเต็มเลย
อุ้ย
มึนหัวตุ๊บ
<laughs> ขอโทษไม่ได้โดนหัว
อืม
โดนหลัง
ใช่
ขอโทษนะ ขอโทษนะนก
มาแล้ว
นี่นกเต็มเลย ให้นกด้วยปลาอิ่มนกก็อิ่ม
ใช่
พอแล้วนกแค่นี้พอ
อืม
จะให้ปลาดีกว่า โอ้โอ้หิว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 โมโหหิวโมโหหิว ไม่มีคนอยู่คนแปลก
อื ผมให้อาหารปลาเสร็จแล้วผมทน
หมดแล้ว
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันเด้อผมทนช่วยเป็นกำลังใจกันเด้อผม นี่ทุกคน
ถ่ายรูป
ฮะ เดี๋ยวน้องจะให้ผมถ่ายรูปให้
โอ้ยอาหารปลาหมดแล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับอาหาร
หมดแล้วอาหารปลาหมดแล้ว ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยๆด้วยนะครับผมทุกคน วันนี้พาน้องมาให้อาหารปลาครับผม สวัสดีทักทายทุกคนหน่อยเร็ว บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว สี่ถุง
อืมอิ่มแล้ว
ขนมปังสี่ถุงหมดเลย
ทั้งนกทั้งปลาเลยครับผม